สวัสดีค่ะ ฟินจิ้นติ่งวาย แอดจะมาแนะนำซีรีส์วายมาใหม่ ส่งร้อนเสิร์ฟรักค่ะ เป็นเรื่องราวของเอก รับบทโดยมาร์คศิวัตรเด็กเหนือวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เติบโตที่จังหวัดน่าน มีโอกาสได้เข้ามาเรียนต่อมหาลัยที่กรุงเทพ และหาเงินส่งตัวเองเรียนด้วยการเป็นไลน์แมน เอกมีความฝันอยากเป็นเชฟระดับโลก ส่วนเชฟเอื้อ รับบทโดย ซุงกิดาการ เชฟวัย สามสิบ ปี เจ้าของร้านอาหารอิ่มเอื้อ ที่เปิดขึ้นมาเพื่อเติมเต็มความฝันของตัวเอง เพราะสิ่งที่เชฟเอื้อขาดไม่สามารถมีอะไรมาเติมเต็มได้นอกจากพรสวรรค์ เชฟเอื้อไม่เคยคาดคิดเลยว่า สิ่งที่เขาขาดหายไป จะถูกค้นพบในตัวของเอก เมื่อหนึ่งคนผู้มีความฝัน แต่ขาดโอกาส กับอีกหนึ่งคนผู้มีความเชี่ยวชาญ และความสามารถ แต่ขาดรสมือ เมื่อทั้งสองคนมาพบกัน ความมหัศจรรย์ของอาหาร ชวนให้ท้องหิวจึงเริ่มขึ้น แค่เรื่องย่อ แอดก็ได้กลิ่นความหวานความละมุน อบอุ่นหัวใจแล้วอะค่ะ คือแบบน่าดูมาก ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้สร้างในรูปแบบ online to offline ซีรีส์ที่กินได้ครั้งแรกของไทย ที่จะพาคนดูได้มีประสบการณ์ร่วมจริงกับการสั่งอาหาร จากร้านอิ่มเอื้อมาชิมได้จริง คือสั่งจริงส่งจริงอิ่มจริงในรูปแบบ Cloud Kitchen และซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้มีเชฟตัวจริงอย่างเชฟปิง สุรกิจเข็มแก้ว มาร่วมแสดงด้วย แอดก็อยากให้ทุกคนได้ไปตามชมตอนแรก วันอาทิตย์ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ เวลา สี่ทุ่มสิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ